ในส่วนของพื้นที่
ครับครับสวัสดีครับ พี่น้องครับเพชรบูรณ์เนี่ยหลายคนก็บอกว่าเป็นเมืองมะขามหวานก็แน่นอนนะครับมะขามหวานเนี่ยมีหนึ่งเดียวในโลกได้ GI แล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่บอกว่าฟ้าประทานมาให้เนี่ยไม่ใช่มะขามอย่างเดียวนะครับท่านครับฝากไว้ว่าวันนี้เนี่ยเพชรบูรณ์มี สินค้าอีกตัวหนึ่งก็คือทุเรียนนะครับฝากท่านไว้แล้วก็ติดตาม การที่จะขับเคลื่อนสร้างมูลค่าเพิ่มสร้าง ความเข้มแข็งทางชุมชนที่ แม้แต่ภาครัฐภาคนโยบายส่วนกลางเนี่ยก็ รอคอยสิ่งเหล่านี้อยู่เพราะฉะนั้นวันนี้SME ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็พี่น้องถ้ายังคิดว่าSME ในบ้านเราไม่มีก็มาสมัครเป็นสมาชิกร่วมกันได้ครับมาสมัครฟรีขอบคุณครับท่านให้รับทราบว่าขณะนี้เนี่ยสมาพันธ์ SME เนี่ยเป็นศูนย์รวบรวมประเด็นปัญหาเป็นเวทีเปิดให้ท่านในการที่ท่านจะมาระดมกันพัฒนา แล้วก็มีอะไรที่ยังติดอยู่เนี่ยเราก็ไปนำเสนอไปหลาย ๆ ช่อง ก็คิดว่าวันนี้คือการรวมศูนย์นะครับท่าน
อย่างเรื่องประเด็นกฎ